งูหยัง ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วพี่น้องออกไปแล้วเออขึ้นแน่ ตัวนี้พี่น้อง ว้าว เอ็ดเป็ดเอ็ดเป็ด เอ็ดเป็ดแปลว่า ตัวใหญ่ นะครับตัวใหญ่ตัวอ้วนเด้อพี่น้องเอ็ดเป็ด เรียกตัวนี่ หนึ่ง สี่แต้มพี่น้อง เห็นไหมครับ กระโดดยงเงงยงเงงอยู่ครับ สี่แต้มครับแล้วกับวิธีการใส่ผมสอนไปแล้วเด้อพี่น้อง ใส่แง่แบบใดถ้าเกิดมีตัวกบรับรองครับผมบ่พลาดแน่นอนนะครับเพราะว่าสูตรนี้เด็ดอีหลีครับ มาครับพี่น้องผม พาพี่น้องมาใส่แงบครับมื้อนี้ นะครับ ใส่แงบกบแล้วครับผมพี่น้องเหยื่อกับลูกปลาล่ะครับ ลูกปลาเข็งลูกปลาคอ เท่าที่สิหาได้ครับตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วพี่น้อง นี่ครับ เนี่ยเริ่มจะหายากแล้ว น้ำเริ่มขอดเริ่มแห้งแล้วครับ ใส่กับใส่บ่ยากเด้อพี่น้อง นี่ครับ อืม ดินปิดไว้บ่ให้มัน มันเข้าหลายมันสิอันนั้นพี่น้อง ถ้ามันเข้าหลายแง่มันสิตะแคงครับเพราะแง่มันเป็นแง่อันน้อยเนาะ แล้วก็ลูบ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  ส่วนนี้แหละครับ ฟางปิดนะครับ ฟางปิดอ่า นี่ครับ กบมันจะได้สงสัย ครับส่วนนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวจังใดมื้อเช้าเฮามาลุ้นน้ำกันนะครับผม ไปครับ ครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องยามเช้าเทื่อครับพาพี่น้อง มากู้รอบกู้แงบกบนะครับผม กู้ไปแล้วสามมันครับพี่น้อง ได้หอนงู งูตัวบักใหญ่เลยครับ ครับพี่น้อง นี่ งูหยังงูนี่ตัวบักใหญ่เลย นะครับผมตะกู้มาได้สามมันครับผม เดี๋ยวคอยไป เอาออกนั่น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 เห็นป่ะพี่น้อง งูป่างูหยังบุนี่ตัวใหญ่เลยครับผมมันกินกบผมบ่เลยติ จะคอยไปแขมันออกนะครับผม กูไม่ได้สามมันแล้วครับถืออยู่ครับถืออยู่พี่น้อง เห็นตัวกบอยู่แต่ว่ายานงูครับเดี๋ยวเดี๋ยวกูบ่เราค่อยไปเอาออกทีเดียว นี่ครับพี่น้อง กูมาเป็นทีเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ ได้ถึงงูถึงกบ เดี๋ยวมานับแต้มน้ำกันครับ งูหยังบุตัวใหญ่ๆ มานับแต้มน้ำกันพี่น้องสิได้จากอันดักเตยตัว ใส่แงบเก่าหลังคือกันเหรอครับคือเก่าเหรอครับ นี่ แต้มแรกเด้อพี่น้อง number one number one อันใดถืองูเอาไปก่อน จะงูหยัง นี่เด็กตัวนี่ หนึ่ง สี่แต้มพี่น้อง เห็นไหมครับ กระโดดยงเงงยงเงงอยู่ครับ สี่แต้ม เราจะให้เบื้องตัวกบ นี่ครับ กำลังงามเลยครับผม ช่วงว่างจาก งานเนาะครับก็เลยมาหาอยู่หากิน นะครับก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ นี่พี่น้อง ครับ งานเกี่ยวเขากับเบิดแล้วพี่น้องขึ้นฮอดหัวหน้าก็ขึ้นฮอด หัวหน้าคอย โอ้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  เพิ่นไปอยู่ไสละวุตอนนี้ บ่ได้โทรติดต่อหากันเลยครับ หัวหน้าสายันนี่ครับ จักแต้มแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ หาแต้มแล้วครับ สามเงียบได้หาแต้มแล้ว ใส่เงียบกับระวังจังหน่อยเด้อครับย้ำกู้นะครับเพราะว่า มันจะมักสิมีงูของมากินปลาเฮือน นี่ หกแต้ม บางทีอาจจะเป็นงูเห่าก็ได้นะครับแต่เป็นงูปลาก็ดีไป อันนี้บ่ถือ ดูอันนี้จากแต้มสองแต้มครับ สองหรือสามนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับเต้นไปเต้นมาอยู่นี่ครับ อ่าไปสองตัว นี่ กบกับรุ่น วัยรุ่นแหละครับบ่ทันได้ ใหญ่เต็มที่ พอฝนมาหลาๆเนาะพี่น้อง อันนี้จากแต้มนี่แม่หนึ่ง สอง หนึ่ง เห็นว่าพี่น้อง เห็นว่าครับหาแต้มเลยครับอันนี้ คุณ คุณโยงเงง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  หาแต้มนะครับอันนี้ ออกมาให้เบิ้งครับ แต้มที่หนึ่ง หลังจากการเหตุการณ์เหตุงานหลักกะมาหาอยู่หากินเนาะครับ ประหยัดค่ากับเขาวไป นะครับบ่ได้ไป ซื้อ เพราะว่าช่วงนี้พอหาเหยื่อมาดักกบแล้วอยู่โอ้ต้น เกือบแล้ว กบกำลังรุ่นนี้เขาเอิ้นกบกำลังกระดูกกรอบนะครับ ไม่ตัวนี้ตัวนี้เถอะ ตัวนี้ตัวนึง ตัวนี้พี่น้อง ว้าว เอ็ดเป็ดเอ็ดเป็ด เอ็ดเป็ดแปลว่า ตัวใหญ่ นะครับตัวใหญ่ตัวอ้วนเด้อพี่น้องเอ็ดเป็ด ภาษาอีสานบ้านเฮา ลงออกมา ฮึบ นี่ นะครับหาเต็ม นี่พี่น้อง เห็นไหมครับ ยังไม่หมดยังไม่หมด โอ้ยงูนี่เห็นจังเลยนอนนี่เนาะ นี่เต็มนี่ หนึ่ง นี่สองแต้ม สองแต้มครับพี่น้อง พี่น้องอยากรู้วิธี การดักแงบนะครับ โอ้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  โอ้ โอ้ เกือบไปได้เกือบไป อู้ ไปใส่ละ อู้ ไปจ้อย โอ้ย ไปอีหลี โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้นี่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 ฮ่าอย่าบัวไป นี่นะครับ มันกินปลาเข็งหน่อย มันจุกมันไปใช้ไม่ได้นะครับเต้นซ่าซ่านะครับ เกือบ ใส่อยู่นี่มันไป เบิดแล้ว มาอันสุดท้ายพี่น้อง ติดงูจากตัวนี่เดี๋ยวเบิ่งกัน ติด มวยบัดนี้ ไปจะอองเลยนี่ มันติดกบหนึ่ง มันติดกบหนึ่งตัว ติดกบสามตัวพี่น้องแต่มันติดงูวะนี่เห็นว่าพี่น้องเฮ้ย
โอ้ยว่าจะตามเจอไปเล็กตัว
คือว่าได้มันประมาณเจ้ ถืองูตัวบักไงเลย เบิ่งมันหยัง ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วพี่น้องออกไปแล้วเออขึ้นแน่
โอ้ยตัวไหน
ว้ายไปแล้วตัวบักไงเลย
ว่านี่ละ ผ่านตาได้ไหม
บ่กล้าค่ะ
ไอ้
นั่นน่ะ หมูปลาซื้อดอกกินปลาไม่ได้ดอกปลามีตัวใหญ่
ป่าสิ
อืม
มึงเอาหาดโตนก้อนเงิน
นี่อะไรยังหาตัว
หมูป่านั่นละเขารอบหน้า
มื่อเนี่ย
หวานนี่
เออ
ก้อนนี่
บ่เอาไปหมกใส่กบเนี่ย
หาโตไปเลย บอกเอเรียกว่าเป็น
จะมันจะเข่าหลายอยู่ใช่ไหมกบเขาตั้งสามตัวไหม
โอ้ยพันอัน ต่างๆเขาก็
ผู้ใดสั่งปลา
เขาก็หันละ
นี่พี่น้องอันที่มันเขางูด้วยครับ
เขาตะไฟกันละ
หนึ่งสอง
อืม บอกไว้ได้แท้เลย ท่านไปหันก็บอกเพิ่นว่าเพิ่นกำลังกลางมองอยู่แล้วหวานแหไป
นี่พี่น้อง ผลงานของวันนี้ครับผมสิบเจ็ดแต้ม นะครับ อยู่ประมาณโลกว่า
ไปลงเหลืองอะไร
นะครับ กบน้าบ้านเฮา ก็ถือว่ามัน
ต้องเหลือง
ใส่ได้อยู่ครับ
สั่งเมื่อ
เอามาสั่งเนี่ย
นี่เดี๋ยวมาสั่งว่า
เดี๋ยว ได้โลหนึ่งพอดีพี่น้องเป๊ะเลยครับผม ก็ถือว่าได้อยู่ได้กินอยู่นะครับผมก็ ขอบคุณพี่น้องสำหรับการ รับเบิ้งรับชมนะครับแล้วก็วิธีการใส่ผมสอนไปเลยเด้อพี่น้อง ใส่แง่แบบใดถ้าเกิดมีตัวกบรับรองครับผมบ่พลาดแน่นอนนะครับเพราะว่าสูตรนี้เด็ดอีหลีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ครู